สรรพวิชาทางด้านดาราศาสตร์ของชาติตะวันตก เป็นวิทยาการอันล้ำสมัยที่ทำให้ผู้คนในยุคปัจจุบันได้รับรู้กันว่า โลกคือดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ซึ่งเดินทางโคจรรอบดวงอาทิตย์ที่สถิตเป็นศูนย์กลางแห่งระบบสุริยะจักรวาล แต่ในอดีตกาลสรรพศาสตร์ของราชอาณาจักรที่ทำให้คนไทยเข้าใจในเรื่องจักรวาล คือไตรภูมิพระร่วง วรรณกรรมล้ำค่าทางพุทธศาสนาเล่มแรกของไทย ที่พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในราชวงศ์พระร่วงแห่งอาณาจักรสุโขทัย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งส่งพระราชนิพนธ์ไว้ในช่วงปีพุทธศักราช 1890 ถึง 1911 คัมภีร์โบราณซึ่งถูกเรียกขานอีกชื่อหนึ่งว่า เตภูมิกถา ระบุว่าจักรวาลย่านใหญ่อันกว้างไกลไพศาล มีอัครมหาภูเขาเหล่ากา ที่ชื่อว่าพระสุเมน เป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยที่บริเวณด้านบนสุด คือทิพยสถานวิมานย่านฟ้า สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ซึ่งเป็นที่ประทับขององค์อมรินทร์เทพเทวาผู้รักษาจักรวาล และที่อาณาบริเวณโดยรอบบรรพตพระสุเมน มีทิวเขาวงแหวน7ชั้น ที่เรียกกันว่าสัตตบริภัณฑ์รายรอบครอบคลุมอยู่ทั่วปริมณฑล ถัดออกไปเป็นทะเลใหญ่ ซึ่งถูกระบุเอาไว้ว่า คือมหานทีสีทันดร มหาสมุทรสุดเวิ้งว้างกว้างไกล จนไปบรรจบกับขอบขันแห่งจักรวาล และสายธารของห้วงมหรรณพ พิภพน้ำแห่งนี้ยังมีทวีปใหญ่ สถิตอยู่ทั้งสี่ทิศ อันประกอบไปด้วย บูรพวิเทหทวีป ตั้งตระหง่านอยู่ทางด้านตะวันออก อมรโคยานทวีป ตั้งประจันอยู่ทางด้านตะวันตก อุตรกุรุทวีป ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ทางด้านเหนือ และชมพูทวีป ตั้งมั่นลั่นโลกอยู่ทางทิศใต้ ไตรภูมิพระร่วง คติโลกศาสตร์แห่งศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ได้พาดคลุมอยู่ในงานช่างอลังการ ศิลปะมหาสถานของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร สถาปัตย์อันจรัสแสง ซึ่งสำแดงลีลา เป็นที่ปรากฏต่อสายตามหาชนบนโลกา มาเป็นเวลานับร้อยปี ล้วนมีหลักหมุดจุดเริ่มราก จากคติความเชื่อเหนือกาลเวลา ที่ชื่อว่าไตรภูมิพระร่วงแทบทั้งสิ้น